สวัสดีครับ Warehouse by Happy Con วันนี้เรามาดูการติดตั้งเสานะครับ หน้างานอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ อาคารหลังนี้กว้างที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ ติดตั้งเสาใช้เวลาอยู่ สอง วันนะครับ ดูบริเวณ การทำงานสะดวกครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงกลางนี้จะเป็นเสาแบ่งล็อกของอาคารนะครับ ด้านหน้าลูกค้าจะกั้นเป็นออฟฟิศบางส่วนนะครับ มาดูเพจนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพจตีนเสานะครับ เราจะเกลาอีกทีหนึ่งหลังจากที่ จบเรียบร้อยแล้วเราส่งงานนะครับ หลังนี้ใช้เสา ไอ บีม นะครับ ความสูงตามสเต็ปก็คือหัวเสาสูงที่ หก เมตรนะครับ อาคาร ลึกมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อาจจะเหนื่อยนะนะครับ ถ้าเดินไปถึงข้างหลังนั่นนะฮะ เสาทั้งหมดนี้ หกสิบ ต้นนะครับ เราใช้เวลา สอง วันนะครับในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวลำดับขั้นต่อไปก็ <coughs> จะเป็นการติดตั้งเรื่องของโครงหลังคานะครับ ต่อจากรายการนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าติด ตั้งหลังคาเนี่ย ผมจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดินไกลหน่อยนะครับ